สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกม Mini World แบบสั้นๆให้ดู หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ซึ่งผมทำไม่ทัน และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมทำช้านะฮะ เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Mini World กับ map ที่มีชื่อว่า มาสร้างเมียง หรือเปล่า น่าจะใช่แหละเพราะผมเป็นคนสร้าง map นี้ขึ้นมาฮะ และนี่คือบ้าน modern นี่คือบ้านหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้นในแบบนี้โดยฝีมือของผมเองนะฮะ ซึ่งข้างในก็ไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะครับผมอย่าไปดูเลยฮะ และนี่ก็คือสิ่งที่สองที่ถูกสร้างขึ้นมาในแบบนี้นั่นก็คือ ตัวผมเองอ่ะเนี่ยม่วงเหมือนกันเลย แต่มันม่วงคนละโทนกันฮะ อ่า และอย่างต่อไปที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คืออ่า เค เอฟ ซี นะครับผม เค เอฟ ซี นั่นก็คือ Kentucky Fried Chicken นะครับ มีไก่น้อยนี่ไก่น้อยนี่ผมเหมือนจะจำได้เอามาจากของ ซี ซี Craft มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม นี่ก็เป็นร้านที่สร้างกันเองออกแบบด้วยตัวเองฮะ จริงๆก็ไม่ได้ออกแบบหรอกกูก็วางๆเหมือนกันแหละ และนี่ก็คือฟาร์มที่ผมสร้างขึ้น แต่ไอไก่นั่นไม่ใช่มันไม่รู้ดิ มันขาดสารอาหารป่ะเนี่ยทำไมมันผอมอย่างนี้วะ ก็ช่างมันเถอะฮะ และอย่างต่อไปก็คืออ่าร้านคาเฟ่กับเค้กฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมสร้างขึ้นมาทำไม แต่ร้านนี้มีองค์ประกอบครบที่สุดละ แม่งมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยเห็นไหมนะแล้วก็มาสคอตฮะ นกแก้ว และอย่างต่อไปนั่นก็คือ ร้านขายเสื้อผ้า ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันออกมาเป็นแนวนี้ได้ไงที่ผมสร้างขึ้นมา และร้านต่อไปนั่นก็คือพาพายาสลัด หรือภาษาบ้านเรานั่นก็คือส้มตำปลาแดกนั่นแหละ นะ ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ก็แค่นี้และอย่างต่อไปก็คือร้าน candy มีเขียนด้วยเห็นไหม candy เออใช่ผมลืมบอกไปตัวหนังสือนี่ส่วนมากผมจะทำเองหมดฮะ ก็ทำเองหมดแหละไม่มีใครเขียนหน้าป้ายอย่างนี้หรอก อันนี้ยกเว้น ใครก็ไม่รู้มาสร้างไว้ ผมจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะ อ่าและอย่างต่อไปนั่นก็คือบ้าน ไม้ของใครไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่ออ่าตังเมมั้งจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ให้ฮะ และบ้านหลังต่อไปนั่นก็คือบ้านสีสีพวกนี้ฮะผมลืมบอกไปเลยขอโทษด้วยนะครับผม ซึ่งมันก็สวยดีนะ มันดูน่ารักมันเหมือนเม็ดบัวลอยในน้ำกะทิอ่ะน่ากินจังเลย นี่คือบ้านหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้นนะ หลังจากอัปเดตวันที่อ่ะกูอ่านแป๊บสามสิบเดือนสามหกหกนะครับผม ตามนั้น และหลังนี้ก็คือบ้านของโนบิตะ ที่ถูกออกแบบโดยคุณซีซีครับสตูดิโอกูอ่านชื่อช่องเขาถูกปะวะ ถ้าใครไม่เคยดูผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอไว้ให้นะฮะ และสิ่งก่อสร้างต่อไปนั่นก็คือ TikTok ที่เป็นร้านค้า ผมก็ไม่รู้ว่าผมสร้างขึ้นมาทำไมนะ เมื่อมี TikTok แล้วผมก็เลยสร้างไอ้นี่ขึ้นมานั่นก็คือ ออฟฟิศ กูไม่รู้ว่าออฟฟิศตรงไหนมันก็โล่งโจ้ง แล้วทางด่วนก็จะเป็นโลโก้ช่องผมฮะ เหมือนไหมเนี่ยผมเทียบให้ดูเลยนอ ค่อนข้างค่อนข้างเหมือนนะฮะ และอันนี้ก็คือต้นไม้สีชมพูขนาดใหญ่ยักษ์ ที่ผมสร้างขึ้นเองฮะ เกม Mini World ไม่ต้องกลัวว่ามันยากครับ เพราะมันมีเครื่องมือเยอะมากนะครับผม และมันก็มาพร้อมกับไอ้ตัวนี้ ไอ้หลังนี้เนี่ยผมได้มาจากอ่ะคลิปของชาวต่างชาตินะเขาสร้าง เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ฮะ แล้วก็ ลิงก์คลิปวิดีโอเผื่อใครอยากไปดูนะ เออใช่ผมลืมบอกไป ผมรีวิววิหารไปแล้ว นี่ก็คือร้านเกมฮะ เป็นร้านเกมที่ดูดีพอสมควรเลยนะ ผมล้อเล่นนะ เขาสร้างไม่เสร็จแล้วเขาก็ไม่มาสร้างอีกเลยไอ้แดงๆนี่ก็คือ อะไรวะ อ๋อมันอ๋อมันจะน่าจะเป็นแมคโดนัลล์นั่นแหละ ที่ก็ เช่นเคยกับไอ้ร้านเกมนี่แหละฮะ แต่เป็นคนละคนกัน เอาล่ะ ตอนนี้มันก็ได้หมดลงไปแล้วแล้วนะกับสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่ผมได้พูดถึงนะครับผม และนี่ผมจะมาสร้างบ้านหลังสุดท้ายในแมปนี้นะครับ อืม นี่คือโครงสร้างของบ้านที่ผมจะสร้างฮะ เป็นสิ่งก่อสร้าง อันสุดท้ายในแมปนี้นะครับผม ไอ้นี่คือบล็อกใหม่ที่ถูกอัปเดตขึ้นมาฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันสวยดีนะ โอเค สร้างต่อ เอาล่ะ ตอนนี้หลังคามันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นหลังคาที่ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวเชียว และหลังคาบ้านผมต้องมีปล่องไฟ เพื่อเสริมความหล่อเท่ให้กับมัน แล้วก็เติมนี่เข้าไป กูผิดอะไรเนี่ย อ๋อ เอ้า อะไรวะ น่อนี่ต้องอย่างนี้อะ แล้วก็วางนี่ไป โอ้ ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวเชียว และปล่องไฟมันก็ต้องมีควันด้วยฮะ นี่ก็จะเป็นการสร้างควันปล่องไฟที่ดูสมจริงที่สุดสำหรับผมสร้างขึ้นมา และนี่ก็คือควันของปล่องไฟที่สมจริงที่สุดที่ผมสร้างขึ้นมา มันดูน่ารักเลยใช่ไหมล่ะ นอกผมชอบมันนะ มันดูสมจริงใช้ได้เลยนะ ก็ผมจะสร้างแค่นี้แหละ ผมไม่อยากสร้างมากเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันหน่วงและโทรศัพท์ผมมันร้อนมาก เพราะผมอัดหน้าจอไปด้วย เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า หาเพี้ยนหลายๆผมภูมิใจกับ map นี้มากเลยนะฮะ พร้อมกับไอ้ก้อนดินสีน้ำตาลเข้มๆนั่นแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยเมื่อเป็นแบบนี้แต่มันจะสวยขึ้นก็ต่อเมื่อผมเปิดเงาเห็นไหมมาสะท้อนกับทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนจำคำพูดที่ผมพูดว่านี่คือสิ่งก่อสร้าง อันสุดท้ายในแบบนี้ได้ไหมฮะอืมนี่คือโครงสร้างของบ้านที่ผมจะสร้างฮะเป็นสิ่งก่อสร้าง อันสุดท้ายในแบบนี้นะครับผม นั่นก็หมายความว่าผม จะเลิกเล่นเกมนี้แล้ว อืมและหลังจากนี้ผมขอเป็นการพากย์เสียงเอานะฮะเพราะว่าเสียงของสมาร์ทโฟนของผมเนี่ยมันอ่าผมรู้สึกไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่นะและบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มึงจะเลิกเล่นก็เรื่องของมึงดิมึงจะมาบอกกูทำไมวะคือผมอยากจะมาบอกว่า เพราะไอ้เกมนี่แหละที่ทำให้ผมเสียเวลาผมเสียเวลากับการสร้างอะไรไปมากมายหลายอย่างและสุดท้ายผมก็ไปต่อไม่ได้มันเสียเวลามากเพราะเกมนี้เอาจริงๆเกมไม่ได้ผิดส้นตีนอะไรหรอกแต่ผมแค่รู้สึกแบบอ่ากูทำไปทำไมวะเนี่ยเกม Mini World เนี่ยเมื่อก่อนกับตอนนี้คือมันต่างกันมากมันแทบจะไม่มีเสน่ห์อะไรของมันที่เป็นจุดเด่นเลยฮะมันก็แล้วแต่คนอีกทีหนึ่งนะบางคนอาจจะชอบแต่ผมไม่ฮะหรือว่าบางทีผมอาจจะเป็นผู้เล่นที่มาจากเกม Minecraft และเมื่อพูดถึงเกม Minecraft เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft กับ map One Block นี่เห็นไหมบล็อกเดียวๆเลยและนี่คือ skin ผมอะเท่ใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะผมจะเปลี่ยนจาก Mini World มาเล่นเกม Minecraft แล้วใครอยากให้ผมเล่นเกม Minecraft One Block ให้ดูก็กดไลค์หน่อยฮะกูจะได้มีกำลังใจเข้าใจไหม